จะมาสั่งสินค้าในแอป ดรอปริช กันนะครับ เรามาดูวิธีสั่งกัน อันดับแรกนะครับ ให้เราเลื่อนหาก็ได้เนาะ เลื่อนหาตัวที่เราอยากได้ก็ได้ หรือจะใช้คำค้นหาก็ได้นะครับ ผมจะค้นหาเนาะ โปรเจน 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 ตัวนี้นะครับผมเจอละ ผมจะเอาตัวโปรเจนนะครับ แป๊บหนึ่ง โปรเจนพลัสตัวนี้นะครับ ผมจะสั่งโปรเจนพลัส1กล่องแถมมัดโรเซ่1ซองนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 600 นะครับ ตัวนี้จะเป็นราคา CEO นะครับ ผมหยิบใส่ตะกร้าก่อน โอเค ทีนี้ผมจะสั่งตัวอื่นด้วย ผมจะสั่งชุดทดลองนะครับ ชออุชุดทดลอง ผมจะเอาชุดทดลองวีต้าดีตัวนี้ โอเค ผมมาแล้วหยิบใส่ตะกร้าครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ตะกร้านะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมรายละเอียดที่เราจะสั่งกดสั่งซื้อเลยครับปึ๊บที่อยู่จัดส่งนะครับ ผม แล้วก็ดูนะครับ ตรวจสอบที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กดชำระเงินปึ๊บโอเคนะครับ ก็ขึ้นรายตรงนี้จะขึ้นหน้ารายละเอียดสินค้าให้เราอีกครั้งนึงนะครับ ที่อยู่เราถูกไหมสินค้าเราถูกไหมก็ถูกแล้วก็กดชำระเงินครับปั๊บทีนี้ก็กดยอมรับเงื่อนไขครับ กดไปต่อโอเคครับ เราจะแคปหน้าจอตรงนี้นะครับ ผมแคปเพื่อเอา QR code ไปชำระที่แอปกสิกรนะครับ หรือแอปธนาคารที่ทุกคนมีนะครับ โอเคเห็นไหมครับ เมื่อเราชำระเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแจ้งเตือนครับชำระเงินเรียบร้อย ทีนี้เรามาที่แอปดูอีกครั้งนึงครับตรงนี้ก็จะขึ้นชำระเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับหน้าแรกเลย ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ การสั่งสินค้ากับ ดรอปริช ก็ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ ลองไปสั่งกันดูนะครับ